แชร์พิกัดร้าน art toys เซี่ยงไฮ้แถว the Bund Nanjing road ใครมีแผนที่จะเที่ยวเซี่ยงไฮ้กด save กันไว้เลย ใครไปเซี่ยงไฮ้ก็พลาดไม่ได้เลยที่จะไป The Bund เป็นวิวเมืองที่อลังการมาก แต่นักจุ่ม art toy อย่างเราก็พลาดไม่ได้ที่จะไปดูของเล่น ตรงบริเวณ Nanjing road เนี่ยมี สาม พิกัดใหญ่ๆเลยนะ เดินทางก็เริ่มแรกให้นั่งรถไฟฟ้ามาที่หนานจิง East Station หรือใครพักแถว People Square ก็สามารถเดินมาได้ แต่ถ้ามาจากรถไฟใต้ดินเนี่ยให้ออกทางออก สอง พอขึ้นบันไดเลื่อนก็จะเจอเลย Pop Mart สาขานี้ใหญ่มาก พอเข้าไปด้านในมีน้องเรียงรายมากมาย น่ารักมากอยากได้ไปหมด แล้วก็ที่ชั้นแรกเขาก็จะแบ่งเป็นโซนนะ โซนตรงนี้เป็นโซนของ Dimoo ของเยอะมากๆเลยนะ ที่สำคัญมีบางอย่างที่ไม่เหมือนของ Pop Mart ไทยด้วย นอกจากนั้นเขาก็จะมีโซนให้ถ่ายรูป ที่สำคัญเขามีน้อง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ขายด้วย Mega Space Molly มี Royal Molly มีน้องคลายก็